ครับวันนี้เรามาเที่ยวภูเก็ตนะครับ ที่บางแปนะครับ ตรงนี้ ที่ไกลๆก็คือน้ำทะเลกำลังลด วันนี้ผ่านการตรวจ กลั่นกรองเรื่องโรคติดต่อโควิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ภูเก็ต รับรองว่ามาภูเก็ตเที่ยวนี้ไร้กังวลเรื่อง โควิดนะครับ ผ่านการตรวจยืนยันมาจาก บ้านคือมุกดาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าคือ ฉีดวัคซีนครบสองเข็ม การยืนยันจากเจ้าหน้าที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ไฟเขียว คือเที่ยวได้ตาม อัตภาพแล้วนะครับ อ่าเราติดตามชมกันได้เลยครับ วันนี้เรามาเที่ยวภูเก็ตนะครับ ก็จะต้องถ่ายบรรยากาศชายทะเลวันนี้มาเย็นๆ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ดูบรรยากาศน้ำทะเลลด